ว่าผ่านไม่ผ่านเกณฑ์ถือว่าคุณผ่านเกณฑ์โดยอัตโนมัติ
ค่ะ
ถือว่าคุณเป็นลูกจ้างทันที
ครับ
อืม
ครับ
นายจ้างหัวใสโดยส่วนใหญ่พอ119วัน118วันปุ๊บเขาจะเลิกจ้าง
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดคุณทำงานครบ120วันปุ๊บคุณมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าคุณได้สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า1เดือน
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
และได้ค่าชดเชยอีก30วันคือคุณได้2เดือน
ค่ะ
ในกรณีนี้สิ่งที่คุณได้คุณจะได้เพียงแค่
อืม
สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าคือคุณจะได้ค่าตกใจ1เดือนแต่
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ค่าชดเชยคุณไม่ได้เพราะนายจ้างเขารู้เกมกฎหมายครับเขาเพื่อ
อืม
อ๋อแล้ว
ไม่ครบ 119วันเขาก็
อืมอืม
ชิงเลิกจ้างคุณไปก่อน
ไม่ครบ120
ครับ
ใช่
ครับ
แล้วเงินเดือนของเดือนธันวานี่จะได้ถึงสิ้นเดือนไหมหรือว่าได้เฉพาะ
ไหมคะ
ถึงวันที่ผมทำงาน
เขาจะ เฉพาะถึงวันที่คุณทำงานครับ
อ๋อเลยฮะ
ใช่ครับคุณทำงาน
อืม
อ๋อ
ถึงวันไหนเขาก็จ่ายให้แค่ถึงวันนั้นฮะ
ค่ะเขาคำนวณไปเหรอคะ
เลยครับ
ครับเขาคำนวณอย่างนั้น
อาจารย์ อืมนะคะ
อ๋อพอดีผมก็เลยแต่ว่าผมเคยผมว่าเมื่อสักพักกับผมคุยกับแรงงานเขาบอกว่าเขาบอกกล่าวล่วงหน้าผมผิดเขาจะต้องจ่ายให้ผมถึงสิ้นเดือน
ค่ะ
คือเงินออกวันที่25ครับอาจารย์ไม่งงมาก
ครับ
อ๋อออกทุก
เงินออกทุก
เพราะว่า
วันที่ 25
วันที่ 25ใช่ไหมครับ
ใช่แต่เขาบอกวันที่วันเนี้ยบอกวันเนี้ย
ค่ะ
ครับ
บอกวันนี้อืม
ใช่บอกวันนี้
ค่ะวันนี้วันที่12อืม
วันนี้วันที่ 12
วันนี้วันที่ 12
ค่ะ
ครับเขาบอกว่าให้มีผลวันนี้เลยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ให้มีผลวันนี้เลยแต่
อืม
ก็มัน
ว่า
ครับแล้วแรงงานเขาบอกว่าไงครับ
แรงงานเขาบอกว่าก็นับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปถึง25ของเดือนเนี้ยของเดือนธันวานี้ผมยังได้อยู่แล้วก็ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าก็คือของเดือนมกรา
อืม ค่ะ
ครับคือผมเรียนอย่างนี้ผมมีความเห็นแย้งนะฮะอันนี้คือนักกฎหมายต้องมีความเห็นแย้งกันเยอะถึงมีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานักกฎหมายมองไม่เหมือนกันหรอกครับ
ผมก็เลยสับสน ครับ
มันถึงมีประเด็นปัญหากันเถียงกันฟ้องกันอยู่เรื่อยๆ
ครับครับ
อืมค่ะ
ถ้าเด็นมันมีว่าผมเห็นแย้งเพราะว่าเนื่องจากว่าการเลิกจ้างเป็นสิทธิ์ของนายจ้างกฎหมาย
งงมากเลย
ค่ะ
เปิดช่องไว้แล้วนายจ้างจะเลิกจ้างเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้านายจ้างเลิกจ้างต้องจ่าย3ก้อน
อืม
ก้อนที่ 1ค่าตกใจสินจ้าง
อืม
ค่ะ
แทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ก้อนที่ 2ค่าชดเชยถ้าครบหลักเกณฑ์
ครับ ครับ
ค่ะ
ข้อที่ 3การเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะในนี้ตอนที่ คุณเข้าไปสมัครงานเขาก็จะบอกว่าเขาให้คุณทดลองงานทั้งหมด119วัน
อืม
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแปลว่าเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาว่าเขาจะให้คุณหยุดทำงานเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ในเมื่อเขาบอกเลิกจ้างคุณวันนี้
ค่ะ
เขาก็มีสิทธิ์ให้คุณหยุดวันนี้คุณได้เฉพาะเงินที่คุณทำงานจนถึงณวันที่เขาคำนวณจนถึงวันที่คุณทำงาน
อืมไม่ต้องบวก 15วันเหรอคะเวลาที่ให้ออกอันนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ฮะเขาไม่จำเป็นต้องคือเขาบอกวันนี้ให้คุณออกเดี๋ยวนี้ได้เลยแต่สิ่งที่เขาต้องจ่ายคือค่าตกใจละ 1 เดือน
เพราะว่ายังไม่ได้บรรจุด้วยหรือเปล่าเป็นแค่การทดลองงานหรือเปล่าคะ
ถึงแม้บรรจุต้องเรียนอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าบรรจุแล้วเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นายจ้างจะบอกให้ท่านเลิกเมื่อไหร่ก็ได้เห็นไหมบางบริษัทเขาเวลาเขาจะเลิกจ้างคุณเขาบอกว่าคุณเก็บของไปวันนี้เลยแล้วเขาก็ยอมจ่ายค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้ายอมจ่ายค่าชดเชย ยอมจ่ายค่าเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
อืม ครับ
เป็นสิทธิ์ของนายจ้างครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
เป็นสิทธิ์
ขอบคุณ
นะคะ
ของนายจ้างครับ
ครับครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ นะคะ คือจริงๆแล้วเรื่องของการจ้าง เขาจะบอกเราวันไหนก็ได้ แต่เขาต้องจ่ายค่าชดเชยให้เรา
ถูกต้องครับเขาต้องจ่ายค่าชดเชยสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแต่สิ่งหนึ่งที่นายจ้างจะผิดหนักหน่อยก็คือการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
อันนี้มีโทษทางอาญา
อืม
แล้วถึงแม้ว่านายจ้างเลิกจ้างเรามีหลายคดีนะครับศาลก็มีคำสั่งให้กลับมาทำงานใหม่
ค่ะ อืม
นายจ้างต้องรับด้วย
อืม ถ้าไปดำเนินคดีกัน
ครับ
อืมนะคะ
ครับ
อันนี้ก็บอกไว้นะคะ มีอีกสายหนึ่งค่ะ คุณกิตติศักดิ์ค่ะ สอบถามเรื่องของบัญชีดำนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับคุณจิตศักดิ์ครับ
ผมอยากทราบว่าบุคคลที่ผิดบัญชีดำผมมีกำหนดอายุไหมครับ
บัญชีดำหมายถึงอะไรครับ
อืมแบ็คลิสใช่ไหมคะ
ไม่นี้ครับ
แบ็คลิส
อ่า
มีสองประเภทนะคือแบ็คลิสคือแบ็คลิสทางคดีอาญาหรือในเครดิตบูโรครับ
ของผมไปที่ธนาคาร90,000ครับ
อ๋อนั่นคือเครดิตบูโรครับคุณกิติศักดิ์ครับไม่ใช่แบ็คลิสนะเขาเรียกว่าเครดิตบูโรนะครับ
อืม
เครดิตบูโรตรงนี้เนี่ย <coughs> เมื่อไหร่ที่คุณกิติศักดิ์ชำระหนี้นะครับ สภาพการที่คุณติดเครดิตบูโรก็เป็นอันสิ้นสุดไปอยู่แล้วครับ
ค่ะ
คือโดยส่วนใหญ่คือเขาจะใช้เวลาประมาณ6เดือนถึง1ปีในการจะปลดชื่อแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องรอขนาดนั้นเมื่อคุณกิติศักดิ์ชำระหนี้ปั๊บจำไว้นะครับชำระหนี้
อ๋อ
ค่ะ
ให้กับเจ้าหนี้ ที่เป็นแบงก์สถาบันการเงินนะครับขอใบปลอดหนี้ครับ หน้าที่ของแบงก์หรือสถาบันการเงินจะต้องออกใบยืนยันว่าปัจจุบันนี้เราไม่เป็นหนี้อีกต่อไป
อ๋อ
ค่ะ
ท่านสามารถใช้ใบนี้ไปทำนิติกรรมสัญญากับแบงก์อื่นๆได้แล้วครับ
อืมคุณ
ไม่จำเป็นต้องรอให้ปลดครับ
ค่ะ คือคุณ
สมมติว่าโทษนะครับสมมติว่าถ้าไม่มีการปลดหนี้ก็ไม่ได้สุดนะครับ
ถ้าไม่มีการปลดหนี้ท่านก็ยังติดเครดิตบูโรไปเรื่อยๆจนกว่า
แล้วมีอายุความไหมคะ
เอาไม่มีฮะไม่มีเพราะอายุความในทางแพ่งเนี่ย
ไม่มีเหรอคะติดไปเรื่อย
ก็คือมีอายุความตามที่เราเป็นหนี้สมมติว่าเป็นหนี้สัญญาเงินกู้เขาไม่ฟ้องภายใน10
ๆค่ะ
ปีอายุขาดอายุความแต่การเป็นติดในเครดิตบูโรก็ยังคงค้างไปเรื่อยๆเป็นเครดิตที่ท่านไม่สามารถทำนิติกรรมกับสถาบันการเงินได้
อืม ค่ะ อ๋อนะคะ อืม ก็คือถ้าไม่จ่ายก็เป็นหนี้เขาก็ติดเป็นเครดิตบูโรอยู่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครั
ค่ะ
สวัสดีครับ
บผมครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ คืออย่างที่เราเคยบอกแหละ คือเป็นหนี้เนี่ยต้องจ่ายอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
แบบนี้ก็ต้องจ่าย
คือถ้าไม่จ่ายยังไงก็ยังติดเป็นเครดิตบูโรอยู่
เครดิตบูโรครับ
เวลาไปทำธุรกรรมทางการเงินก็ทำไม่ได้แบบนี้
ทำไม่ได้ครับครับ
กู้บ้าน กู้บ้าน กู้รถไม่ได้หมด
กู้รถอะไรนะ พวกสถาบันการเงินท่านจะกู้ไม่ได้ท่านต้องไปกู้พวกนอกระบบ
อืม
นั่นก็ยิ่งจะหนักยิ่งกว่าเดิม
งั้นดอกเบี้ยนั่นกระฉูดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่นะคะ
บานเนี่ยบานนะเบี้ยบาน
ค่ะนะเรากลับเรื่องของแรงงานกันนะคะปัญหาค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
เมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ชมโทรเข้ามานะคะ ก็จะเห็นแล้วว่ามันมีกฎเกณฑ์อยู่ ถ้านายจ้างรู้กฎหมายอย่างเมื่อสักครู่นี้พอ 118 วันให้ออกเลย
นี่เป็น case study เลยฮะ เป็น case study เลยครับ
อืม
บางนายจ้างบางราย คือหัวใสครับ ยังอยากให้อยู่เป็นพนักงานทดลองงานอยู่ตลอดพอทำงานครบ118วัน แจ้งไม่ผ่านหรือบอกให้ลาออกแล้วมาเซ็นใบทดลองงานใหม่
ค่ะ
อีก118วันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมีนะฮะมีคดีขึ้นสู่ศาลนะ
อืม อืม อย่างนี้เราฟ้องร้องได้ไหมว่าทำไมนายจ้างทำแบบนี้เหมือนหัวหมอด้วยนะ
ในกรณีนี้กฎหมายนะครับเคยมีคำพิพากษา
อื ม
ของศาลแรงงานกำหนดไว้เลยครับว่าในกรณีนี้ถือว่าเป็นการทำโดยเจตนาเลี่ยงกฎหมายถือว่าเป็นการจ้างโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาไปแล้ว
อืม ค่ะอืมแบบนี้ก็คือต่อเป็นพนักงานได้เลย
เพราะก็ยังทำตั้งแต่เดิม ครับถือว่าเป็นพนักงานเลยตามกฎหมาย
อืมเพราะคุณต่อไป118 118 118
ครับเหมือนว่าคุณเจตนาเลี่
อืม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 อย่างนั้นถ้าเจอ
ยงกฎหมาย ครับ
case study แบบนี้สามารถฟ้องศาลแรงงาน่ได้
ไปที ศาลแรงงานได้เลยหรือว่าไปร้องที่กรมคุ้มครองแรงงานในแต่ละจังหวัดได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืมนะคะมีอีกสายหนึ่งค่ะคุณมโนนะคะสอบถามเรื่องของการโดนจับค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับคุณมโนครับเชิญครับ
คือผมนะครับ ไปโดนจับในเขตอุทยาน
ค่ะ
และศาลพิพากษาให้ออกจากพื้นที่
ค่ะ
ครับ
แล้วผมก็ออกจากพื้นที่มาแล้ว แต่
ค่ะ
ครับ
อยู่ๆก็มีหมายมาเรียกตัวผมไปอีก
อืม ค่ะ
ว่าให้ผมออกจากพื้นที่นั้น
อืม
ครับ
ที่จริงคนอื่นเขาเข้าไปอยู่แล้วแล้วผม ออกมาแล้วครับ
ครับ
อืมค่ะ อืม
แต่ทีนี้ผมจะทำยังไงครับอย่างนี้
คือตอนนี้คือ
อืม
คุณมโนเนี่ยตอนนั้นถูกดำเนินคดีถูกไหมครับแล้วศาลได้มีคำพิพากษาว่าให้ออกจากพื้นที่ถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วต่อมาคุณมโนก็ได้ย้ายออกมาจากพื้นที่นั้นแล้วถูกต้องไหมครับ
ครับผม
แล้วคราวนี้แล้วอยู่ๆหมายมาส่งถึงคุณมโนได้ยังไงครับเพราะในเมื่อคุณมโนย้ายออกมาแล้วที่อยู่ทางทะเบียนบ้านก็ต้องย้ายมาด้วยแล้วหมายจะ มาหาคุณมโน
ไม่ใช่มีเรียนบ้านเนี่ยคือมันเป็นที่ไม่มีเลขที่บ้านนะฮะ
อืมอืมอืม
ครับครับ
ค่ะ
คือ
แล้วเขาหมายมาส่งให้คุณมโนได้ยังไงครับ
ก็มีหมายเรียกตัวไปเจ้าพนักงานเรียกตัวไป
อืม
ครับ
แล้วก็ส่งฟ้องศาลคือที่ที่ผมอยู่เนี่ยมีคนอื่นเข้าไปอยู่ไงฮะ
ครับครับ
ค่ะ แต่เราก็ออกมาแล้วแต่มีคนอื่นเข้าไปสวมแทน
มีคนอื่นเข้าไปอยู่ ครับ
อ๋อครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมแนะนำอย่างนี้ครับแนะนำอย่างนี้นะครับคือคุณมโนน่าจะไปที่ศาลนะครับในวันที่นัดแล้วก็ทำคำแถลงเข้าไปในแถลงศาลด้วยวาจาก็ได้ครับว่าปัจจุบันคุณมโนไม่ได้อยู่ที่ผืนนั้นแล้วปัจจุบันเป็นบุคคลอื่นที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็ต้องเป็นเรื่องของรัฐต้องไปฟ้องขับไล่
อ่า อืม ค่ะ
คนใหม่ที่เข้าไปอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
คือมันนี่มันอย่างนี้ฮะ คือตอนเนี้ย ที่บริเวณร้านดังกล่าวนะครับ
ครับ
มันมีคนอื่นเข้าไปอยู่ประมาณ10 ล้าน
ครับ
แต่เสร็จแล้วคนที่ไปอยู่แทนผมเนี่ยโดนจับคนเดียว
อืม
แล้วก็จับผมด้วยออกหมายมาเรียกผมไปด้วย
ค่ะ
ครับ
เขาเอาผมเป็นจำเลยที่หนึ่งแล้วคนที่เข้าไปอยู่นั้นเป็นจำเลยที่สอง
อืม ค่ะ
ครับ
อื
เนี่ยฮะมันเป็นอย่างเงี้ย
ม ค่ะแล้ว
ครับ
แล้วก็กำลังขึ้นศาลอยู่
คือจะทำยังไง อืมอืมอืม
ครับ
กำลังจะเผชิญสืบอยู่คือที่นี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นที่ของวัด
ค่ะ
ครับ
แต่ผมได้ออกมาแล้วไงฮะ
อืมอืมอืม
ครับ ออกมาแล้วก็ไม่มีปัญหาครับออกมาแล้วก็ไปแถลงศาลได้ครับคุณมโนครับ วันที่ศาล
อืม
อย่างนี้
นัด
ศาลนัดครับ
วันนี้ใช่ไหมคะตอนนี้อยู่ที่ศาลเหรอคะ
เรื่องอยู่ที่ศาลอยู่ครับ
เรื่องศาลแล้วศาลนัดวันไหนครับ
อืม ค่ะ
ศาลนัดวันที่ 4 กุมภาแต
อ๋อ 4 กุม่ภาค่ะ
จะเผชิญสืบวันที่ 8 ฮะ
8 เดือนมกราแล้วไงฮะ
ครับที่ 8 เดือนมกรา
ครับ
ค่ะ
เผชิญสืบนี้ยิ่งเป็นประโยชน์กับคุณมโนครับเพราะปัจจุบันคุณมโนได้ออก ตามคำสั่งศาลไปแล้วเผชิญสืบ
อืม
ครับผม
ยิ่งเจ้าพนักงานยิ่งมาทำรายงานนะครับปัจจุบันคุณมโนไม่อยู่ศาลก็จะมีคำสั่งถอนฟ้องในส่วนคุณมโนออกไปฮะ
ค่ะก็คือไม่น่ากลัวใช่ไหมคะก็วันที่
ครับไม่มีอะไรต้องห่วงเลยครับ
เผชิญสืบก็ไปเลย
ครับขออนุญาตขยายความคำว่าเผชิญสืบในที่นี้หมายถึงคือเผชิญ
อ่า ค่ะ
ไปเยินเดินทั้งสองคนเลยฮะก็คือที่ผมอยู่นี่มันเป็นที่วัดนะเข้าใจนะที่เขา
สืบ ครับเผชิญสืบทั้งสองฝ่าย
อืมอืม
คนที่เข้าไปอยู่เนี่ย
ค่ะ
ครับเข้าใจครับเผชิญสืบเดี๋ยวผมอธิบายให้ท่านผู้ฟังทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านฟังเผชิญสืบในทางกฎหมายเขาหมายถึงตัวท่านผู้พิพากษาเนี่ยจะออกมาณพื้นที่ข้อพิพาทนะครับ
อืม
มาดูด้วยตาศาลครับว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วศาลก็จะเอาข้อเท็จจริงที่ศาลมาดูเนี่ยเอากลับไปใช้ในการพิจารณา
อืมอืม อ๋อค่ะ
เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยถ้าศาลไม่เดินเผชิญสืบเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาต่างฝ่ายต่างเอาพยานหลักฐานขึ้นมาแสดง
อืมอืมอืม
ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง
อ๋ออันนี้คือศาลจะลงไปดูเองเลย
ศาลลงมาดูเองคือบางครั้งเนี่ยทางโจทก์หรือทางจำเลยเนี่ยยื่นคำร้องขอศาลให้ได้โปรดมาเดินเผชิญสืบมาดูเลยพื้นที่พิพาทเป็นยังไงบางครั้งวาดรูปออกมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
มันไม่เห็นภาพ
แสดงว่าเป็นผลดี
เป็นผลดีกับคุณมโนครับเพราะว่าศาลจะมาเห็นเลยว่าปัจจุบันคุณมโนไม่อยู่
อืม ค่ะ อืม
พอไม่อยู่ปุ๊บกลับไปปุ๊บก็แถลงได้เลยว่า ก็ขอให้ศาลได้โปรดมีคำสั่งยกฟ้องในส่วนของคุณมโนเนื่องจากปัจจุบันคุณมโนไม่ได้บุกรุกและไม่ได้อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวศาลก็ไม่มีเหตุอันควรที่จะวินิจฉัยในประเด็นนี้
อืม ค่ะ
ครับ
ดังนั้นไม่น่ากังวลอืมค่ะ
คือตอนนี้นะฮะ คือตอนนี้ศาลสั่งให้ที่ดินจังหวัด กรมธรณีสงฆ์
ค่ะ
แล้วก็กรมป่าไม้
ครับ
แล้วก็เขตทางหลวงนะฮะ
ค่ะ
กรมทางหลวงนะครับไปเผชิญสืบกันสี่ที่
อืมค่ะ
สี่หน่วยงานนะ
ครับ
ค่ะ
ศาลบอกให้เอานักวิชาการเข้าไปดูแล
ครับ
อืม ค่ะ
แต่อย่างคดีผมเนี่ย ถ้าผมยกแล้วเนี่ย ผมสูญเสียไปเยอะเลย
อืมจะฟ้องร้องได้ไหมเหรอคะ
ครับผม
อืมนะคะ
ฟ้องกรณีไหนได้บ้างครับ
อืม
คือผมต้องเรียนถามคุณมโนไปอยู่ในพื้นที่ที่อะไรครับเป็นที่วัดหรือที่ป่าสงวนครับ
ตอนนี้ผมไปอยู่ในที่กรมทางเขาไม่ดำเนินผมอะ
อ๋อย้ายออกมาแล้วไปอยู่ที่กรมทางเหรอคะ
ไม่ แล้ว ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่กรมทางแล้วก่อนหน้านี้ครับไปอยู่ตรงไหนครับ
ก่อนหน้านี้นะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ขายอะไรเลย
อยู่